คุณอัจฉริยะเป็นใครล่ะครับท่านรู้ทุกเรื่องเหรอถ้าท่านรู้กฎหมายดีทำไมท่านไม่สอบผู้พิพากษาล่ะครับ เห็นไหมเราก็ไม่รู้ว่าความเห็นทางกฎหมายมันต่างกันได้แต่ผมพูดในหลักกฎหมายผมไปพูดกับทนายแก้วนะครับก็เห็นตรงกัน คนที่เรียนกฎหมายทุกคนเห็นตรงกันหมดนะครับแต่วันนี้มีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเมื่อเช้านั่งประชุมอยู่กับพรรคพวกเรื่องงานนิดหน่อย ก็ปรากฏว่ามีคุณอัจฉริยะ ไปไลฟ์สดอยู่หน้าสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวหาว่าผมใช้เวลาในราชการไปออกโทรทัศน์ทำไมเหรอครับอ๋อเพราะผมไปไม่เห็นด้วยกับที่คุณอัจฉริยะจะรื้อฟื้นคดีขนาดผมไม่เห็นด้วยถึงก็ต้องร้องเรียนเลยเหรอ น่าแปลกไหม คุณอัจฉริยะเป็นใครล่ะครับท่านรู้ทุกเรื่องเหรอถ้าท่านรู้กฎหมายดีทำไมท่านไม่สอบผู้พิพากษาล่ะครับ เห็นไหมเราก็ไม่รู้ว่าความเห็นทางกฎหมายมันต่างกันได้แต่ผมพูดในหลักกฎหมายผมไปพูดกับทนายแก้วนะครับก็เห็นตรงกัน คนที่เรียนกฎหมายทุกคนเห็นตรงกันหมด ว่าคดีมันจะไปรื้อคดีไม่ได้เหตุผลก็คือว่า กระบวนการของคดีเนี่ยอัยการจะฟ้องคดีต่อเมื่อการสอบสวนยุติ อัยการดาวก็เห็นว่ายุติเขาก็สั่งฟ้องไป จะหาว่าเขาจะดุลพินิจไม่ถูกมันก็ไม่ใช่ประการที่หนึ่งประการที่สอง คุณแม่ก็ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ก็เป็นสิทธิของผู้เสียหาย ชัดเจนนะครับตอนแรกเขาฟ้องคดีเองคุณอัจฉริยะไปรับทำให้แล้วจะเป็นผู้รับมอบต่อมาคุณแม่เขาถอนคุณอัจฉริยะออกแล้วเขามายื่นคำร้อง เอาทนายคนอื่นทนายกับพรรคพวกเราทนายจุกกู้เข้าไปทำก็จบแค่นั้นสิทธิของเขาแล้วคดีก็สืบมาจนถึงวันหนึ่งศาลพิพากษาสองคนแรกก่อนเพราะสองคนแรกรับสารภาพในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เข้าใจนะจบตรงนั้นแล้วก็แยกฟ้องที่เหลือ เนี่ยแยกฟ้องที่เหลือก็สู้คดีกันต่อไปจนกระทั่งสืบพยานโจทก์เสร็จ โจทก์ร่วมคือคุณแม่ ก็เสร็จแล้วทั้งสองฝ่ายไม่ติดใจสืบพยาน กระบวนการสืบสวนกระบวนการสอบกระบวนการนำสืบในศาลก็คือสืบพยานจำเลยเมื่อวาน นะครับสืบพยานจำเลยเมื่อวานแล้วศาลก็สืบพยานต่อไป ก็นั่นคือกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายเขียนไปแต่ว่าถ้าเราบอกเรามีพยานหลักฐานใหม่ พยานหลักฐานที่พูดถึงในความเห็นของผมผมว่าไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่พยานหลักฐานที่มันมีอยู่แล้วซึ่งคุณอาจารย์ออกว่าอ้างว่าเขาไม่เอาเข้าสำนวน คนที่ไม่เอาเข้าสำนวนนะใครล่ะครับ ต้องไปว่ากล่าวกับคนนั้นนะ อธิบายให้ฟัง อันนี้หลักสูตรป.ตรีธรรมดาธรรมดาเลยนะแล้วก็สืบพยานไป ก็จบแล้วไง จะไปบังคับให้อัยการสูงสุดบอกต้องสั่งหยุดคดี บังคับอัยการสูงสุดไม่ได้อัยการสูงสุดก็ไม่มีอำนาจจะไปสั่งให้หยุดคดีเพื่อสอบสวนใหม่ เพราะการสอบสวนยุติแล้ว เขาเรียกว่า สอบสวนและฟ้องร้อง ต้องเข้าใจคำว่าสอบสวนและฟ้องร้องนี่คือกระบวนการยุติธรรมนะครับถ้าสอบสวนยังไม่จบฟ้องร้องไม่ได้ นี่คือหลักคิดก่อนนะหลักคิดก่อนจะอธิบายให้ฟังประชาชนจะได้เข้าใจนะครับแล้วไปบอกว่าถ้าอัยการสูงสุดไม่ดำเนินการ ก็จะแจ้ง157มั่งละ ถามว่าคุณเป็นใครล่ะครับที่จะไปข่มขู่ส่วนราชการข่มขู่ส่วนราชการมาหลายครั้งแล้วนะ ตั้งแต่ของท่านต่อศักดิ์ตอนนั้นมา มันเป็นหน้าที่อะไรครับผมก็ไม่ทราบว่าคุณอัจฉริยะทำมาหากินอะไรผมไม่เข้าใจ ทำไมถึงรู้ทุกเรื่องเนี่ยก็เรื่องเขาแต่ว่าไม่ช่างเขาเถอะผมไม่ว่าอะไรแต่กระบวนการผมบอกมันเดินไม่ได้มันทำไม่ได้ถ้าคุณจะค้นหาความจริงความยุติธรรมคุณก็ต้องไปหาหลักฐานมาใครเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ที่จะให้เปลี่ยนสำนวนแล้วตำรวจที่รับเปลี่ยนสำนวนเป็นใครใครที่ไม่เอาพยานหลักฐานเข้าไปอย่าไปกล่าวหาเขาลอยๆนะครับเดี๋ยวก็ถูกฟ้อง บางทีก็ถูกฟ้อง 4-5 เรื่องแล้วไม่ใช่เหรอเราก็พูดตรงๆผมเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรคุณร้องไปเถอะ อัยการนะมีหน้าที่ อำนวยความยุติธรรมรักษาผลประโยชน์แผ่นดินและคุ้มครองสิทธิประชาชน นั่นคือภารกิจหลักของสำนักงาน และอัยการทุกคนต้องทำไม่ว่าคุณจะอยู่กองแพ่งกองอาญากองภาษีแต่ถ้าประชาชนขอความช่วยเหลือหรืออะไรที่ทำความเข้าใจกับสังคมได้เป็นหน้าที่ของเรานักกฎหมาย ผมเป็นครูกฎหมาย และหลักกฎหมายเรามีอยู่4เรื่องนะ เขาเรียกว่า legal professional legal professional เรื่องที่1 organization นั่นหมายความว่าองค์กรที่กำกับควบคุมเริ่มต้นแต่เนติบัณฑิตยสภาแล้วลงมากอ.กต.นะครับเขาจะมีหรือสภาทนายที่จะดูแลนี่คือ organization อันที่2 long life learning นักกฎหมายต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาต้องอ่านตำราต้องฟังคำพิพากษาแต่คำพิพากษาศาลฎีกาบางทีมันก็ไม่ได้ถึงที่สุดมันเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อเท็จจริงอย่าไปยึดมั่นกับมัน 100% นะครับประการที่3เขาใช้คำว่า spirit of public service คือให้จิตวิญญาณในการบริการสาธารณะ ไม่ได้เห็นแก่เงินไม่ไปตบทรัพย์ใครนะครับ พูดให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับจริงๆผมมีหลายเรื่องที่ผมอยากจะพูดแต่ผมไม่อยากจะพูดตั้งแต่สาลิกาลิ้นทองตั้งแต่เรื่องนกฮูกมีเยอะแยะอย่าให้ผมพูดเลยนะครับและเรื่องสุดท้าย The Officer of the Court เราไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ศาลนะเรานักกฎหมายทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรม นี่คือหลักปรัชญาของนักกฎหมายเพราะฉะนั้นเรื่องไหนที่มันกระทบต่อความเป็นอยู่ของสังคมกระทบต่อความคิดของประชาชนมันผิดแผกแตกต่างเรามีหน้าที่ต้องอธิบาย และมันจะผิดมากไหมถ้าผมจะออกมาปกป้องสำนักงานอัยการสูงสุดผมออกมาปกป้องอัยการสูงสุดท่านอัยการสูงสุดท่านเป็นสุภาพบุรุษท่านไม่ตอบ ท่านไม่ตอบแต่ถ้าไม่มีใครตอบเลยในสำนักงานอัยการสูงสุดเขาก็ตำหนิเรามาตลอดเขาด่าเรามาตั้งแต่ อัยการผมชื่อเล่นอัยการเล็กคนหนึ่งเอาแค่นั้นพอ ว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้หลายเรื่องนะครับเดี๋ยวคดีปปช.บ้างอะไรบ้างกระบวนการมันก็ต้องว่ากันไปถ้าพวกผมทำไม่ถูกคุณก็กล่าวโทษไปนะอย่าทำให้สังคมสับสน นะครับวันนี้เราบอกว่าคนที่เห็นแก่ประโยชน์ของสังคมจริงๆนะมีน้อยถ้ามีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เลยทำให้ จริยธรรมศีลธรรมมันหายไปนะครับผมพูดอย่างนี้แล้วกันแต่ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้เลียนแบบใครนะไปดูคดีเปาปุ้นจิ้นจะประหารในอำเภอหมาสงยงดูสิครับทำไมหมาสงยงถึงไม่ถูกประหาร นั่นแหละคือข้าราชการที่ดี วันนี้ไม่ได้แก้ตัวแต่พูดให้ฟัง ไม่ใช่อะไรที่ตามไม่ตามใจชอบแล้วจะเล่นงานกันไม่ใช่ครับไม่ใช่ เราแล้วเรื่องท้าทายอย่ามาท้ากับผมผมไม่ใช่นักพนันที่ไปท้าทายคนที่ท้าทายคือคนที่หาความจริงไม่ได้ใช้วิธีการท้าทาย แล้วเราก็เห็นไหมคนที่ท้าทายดื่มฉี่เป็นไงล่ะครับก็เห็นอยู่แล้วจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหรอไม่ใช่นะครับก็ฝาก แฟนคลับทั้งหลายโปรดเข้าใจตามนี้นะไม่มีอะไรไม่ได้ตกอกตกใจเลยนะครับแล้วเพียงแต่ว่าขอให้เข้าใจตรงกันอันที่หนึ่งเห็นต่างก็รักกันได้นี่เป็นคำพูดของอัยการสูงสุดนะครับโอเคแป๊บเดียวนี่ก็คือลักษณะที่ชี้ให้เห็นว่าเรามีความเห็นอย่างนี้ดังนั้นขอให้ท่าน มีความสุขกับการ ปิดท้ายส่งท้ายปีเก่าแล้วต้อนรับปีใหม่แล้วปีหน้าเรามาคุยเรื่องดีๆกันอีกวันนี้ขออนุญาตเอาแค่นี้นะพรใดที่ประเสริฐสิ่งใดที่เลอเลิศ ขอให้เป็นความสุขของคนที่ได้ดูคลิปนี้และให้สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองตลอดไปสวัสดีครับ